เรื่องจริงผ่านจอ
เหตุการณ์ที่มีคนจมน้ำในบ่อน้ำแห่งหนึ่งที่จังหวัดชัยภูมิเริ่มเป็นที่ร่ำลือออกไปนะครับหลังจากที่มีคนต้องมาสังเวยชีวิตให้กับบ่อน้ำแห่งนี้เป็นประจำทุกปีทุกปีทั้งๆที่คนที่จมน้ำนั้นต่างก็ว่ายน้ำเป็นแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงซึ่งคนที่จะยืนยันเรื่องนี้ได้ดีนั่นก็คือเพื่อนของผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์แต่ละครั้งนั่นเอง นี่จึงทำให้ชาวบ้านต่างก็เชื่อกันว่าบ่อน้ำแห่งนี้ต้องมีอาถรรพ์บางอย่างซ่อนอยู่ เรื่องนี้จะเป็นจริงแค่ไหนทีมงานของเราลงพื้นที่สำรวจมาให้ได้ชมกันครับ
บ่อน้ำลำคันฉู อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ สิบสี่ บ้านมะเกลือ ตำบลบ้านกอก อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ เป็นบ่อน้ำที่ขึ้นชื่อว่าทุกปีบ่อน้ำนี้จะต้องกลืนร่างมนุษย์ลงไปหนึ่งศพ เป็นตัวตายตัวแทน จนขึ้นชื่อว่าบ่อน้ำแห่งนี้คือบ่ออาถรรพ์ การนำเสนอเรื่องราวดังกล่าว ทีมงานไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ความเชื่อใดๆทั้งสิ้น เราเพียงแต่เสนอเหตุการณ์จริงนี้เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ต่อผู้รับชมรายการนะครับ
ปีตายเรียงกันปีก่อน ตายเด็กตายอยู่ที่นี่ ปีนี้มาก็มาตายที่นี่ เรียงกันคนละปีแล้วเนี่ย
เสียเสียเสียความผู้เฒ่าเพิ่นเว้ามาผมเสีย บ่ หน้าน้ำนี่บ่งวดหนึ่งก็งวดหนึ่งล่ะบ่มื้อหนึ่งก็มื้อหนึ่งก็หน้าน้ำน่ะทุกปี
ต้องมี
ต้องมี
หลังจากมีกระแสเกี่ยวกับเรื่องของความอาถรรพ์ของบ่อน้ำแห่งนี้ล่ำลือออกไป ทีมงานจึงลงพื้นที่หาข้อมูลและก็สำรวจพื้นที่ที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงควบคู่ไปกับความเชื่อของชาวบ้าน
ประมาณ อยู่ปสามนี่แหละ
เขามาเล่นน้ำหรือว่า
ก็เรียนล่าง
เป็นเด็กที่นี่ไหมฮะหรือว่า
เด็กเด็กก็มาย้ายมาจากระยอง มาอยู่มันพอเดียนพอก็ไปเรียนน้ำพวกมันขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นมันก็ลงไปจมไปเลย มันมีเหตุการณ์เรื่อยๆมาละคนต่างถิ่นมา เอาปลาเอาอะไรกับพวกเรานี่ก็เห็นเห็นแต่ ตัวใหญ่แต่จับไม่ได้นะ มันเป็นประหลาดประหลาด เป็นติดตามป่านะ เป็นเอามาล่อเห็นบอนใหญ่ก็วิ่งลงเอาอะไรนี่แหละ เป็นส่วนมากของปลานี่แหละ
พอจมลงไปก็
จมไหมก็อย่างนี้แหละเขานี่เขาก็ว่ามันคุมปลาเข้าไปนั่นนี่
จากข้อมูลที่ทีมงานได้รับสาเหตุการตายส่วนใหญ่จะบอกว่าพวกเขามาหาปลาในลำน้ำแห่งนี้แล้วก็พบกับปลาตัวใหญ่โผล่ขึ้นมาให้เห็น ซึ่งถ้าเป็นนักล่าปลาก็จะต้องลงล่าปลาตัวนั้นให้ได้ และส่วนใหญ่ผู้ที่ลงไปจะไม่ได้ปลาแล้วก็ยังต้องมาจบชีวิตลงซึ่งชาวบ้านส่วนหนึ่งก็เชื่อว่ามีผีพรายน้ำมาฉุดและลากลงไปใต้น้ำ จนเป็นที่มาของการจบชีวิตที่บ่อน้ำแห่งนี้
วันนั้นเหรอคะเขาก็บอกว่าพากันไปหาปลา ประมาณบ่ายสาม ไปกันเยอะอยู่ค่ะประมาณเกือบสิบคน วันนั้นหาปลาได้เยอะมาก แต่ว่าตรงที่ไปหาปลานั้น ไม่ได้อยู่บริเวณที่ตายไกลจากบริเวณที่ตายมาก หกโมงครึ่งจะกลับบ้านแล้ว แกบอกว่าพากันลงล้างตัวที่บ่อนี้น้ำมันเยอะ น้ำมันใสดี ก็เลยลงไปล้างตัว แต่ทุกคนไม่ลงที่บ่อนะคะ เขาจะล้างแค่มือล้างเท้าแล้วเขาไม่ลง แต่วันนั้นพี่ชาย ถอดเสื้อแล้วก็ลงไปมุด
จากคำบอกเล่าของญาติเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันทุกครั้งที่ผู้ตายทำงานเสร็จก็จะออกหาปลาตามแหล่งน้ำตามธรรมชาติแต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้ทุกคนคิดตรงกันว่าน่าจะเป็นเรื่องราวอย่างที่ล่ำลือกันไว้
แกก็บอกว่าปลาเหมือนจะเยอะ น้ำใสดีเดี๋ยวมุดดูปลาก่อนนะ ก็เลยมุดไปครั้งแรกแกก็มุดขึ้นมาบอกลุงที่อยู่ข้างบนต่อหน้า ว่าลึกสองเมตรห้าสิบ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาปลากัน แกก็มุดลงไปครั้งที่สองบอกว่าไม่ลึกหรอกสองเมตรสี่สิบเอง พอไม่ถึงห้านาที พี่ชายคนที่ไปขายผ้าด้วยกันนะคะ แกบอกว่าเห็นขึ้นน้ำไปแล้ว แต่ลุงคนที่อยู่นั่งตรงบ่อแกบอกว่าพี่ชายยังไม่ขึ้นมา ข้างบนก็เลยไม่เชื่อว่า จะจมน้ำ ได้ถึงประมาณสิบนาที ทุกคนก็เลยลงไปช่วย ที่จุดมุดน้ำนะคะ
ที่เขาลงไปตรง
ค่ะ แต่ไม่ได้อยู่ที่จุดตรงท่อที่เขาเข้าไปนะคะเขาอยู่ตรงขอบ ริมที่เป็นหินอ่อนฝั่งทาง ซ้ายมือ มันเหมือนมีแรงดึงดูดให้เขาเข้าไปเป็นปลาใหญ่หนูว่า เขาชอบปลา เขาก็บอกว่าพรุ่งนี้เขาจะมาหาอยู่เขาลองดำน้ำลงไปดูพื้นที่ว่ามันจะมีปลาไหมมันจะลึกไหม ที่ลงไปล้างตัวนะคะ
คือเราคิดว่าเหตุผลถ้าถ้าเขาไม่เห็นปลาเขาก็คงจะขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
นี่เขาน่าจะเห็นปลาที่เขาแบบคือเขาชอบจับปลาแล้วเห็นน่าจะเป็นปลาตัวใหญ่ที่
ค่ะ ล่อเขาเข้าไปข้างใน
ทีมงานและหน่วยกู้ภัยสว่างคุณธรรมจังหวัดชัยภูมิจึงกลับไปยังจุดเกิดเหตุอีกครั้งเพื่อสำรวจสภาพใต้น้ำและวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของสาเหตุที่เกิดขึ้น
ในท่อแรกเราไม่เจอนะครับ และค้นหาครั้งที่สอง ในช่องที่สองนะครับ เชือกใช้ประมาณ ยังต่ำ สิบห้าเมตรได้ครับ แล้วได้ไปเจอ ผู้เสียชีวิตอยู่ในท่อครับ
จากจุด จุดที่เรารับแจ้งว่าเขาหายไปมันอยู่ไกลกับที่จุดที่เรามาเจอไหมครับ
ก็ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เมตรได้นะครับ
คือจากหน้าหน้าท่อ
ใช่ครับจากจุดที่ว่าเขาว่าจมนะครับ เข้าไปข้างใน คือว่าตรงนี้มันเป็นหน้าท่อนะครับไม่รู้ว่าช่วงเวลานั้น น้ำมันจะไหลด้วยหรือยังไงไม่ทราบนะครับ แต่วันนั้นที่พวกผมมามันเป็นน้ำนิ่ง แต่ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมศพถึงลอยเข้าไปอยู่ในท่อได้ในระยะไกลพอสมควรนะครับ
ไปได้ไหมที่เขาจะใช้คำว่าหลงทิศ
ก็มีส่วนเป็นไปได้ครับ เพราะว่าคนแบบ ช่วงเวลานั้นเวลาหนีตายนะครับเอาตัวรอดไม่รู้ว่าจะทำยังไง เพราะว่าลงไปในน้ำแล้วมันมืดมันมองไม่เห็นครับ
จากเหตุการณ์ล่าสุดก็พอจะวิเคราะห์ได้ว่าทำไมผู้ตายจึงไปเสียชีวิต ในท่อส่งน้ำที่ลึกถึง สิบห้า เมตร เพราะลึกลงไปในบ่อน้ำนี้สภาพพื้นผิวจะไม่เท่ากัน บางจุดจะลึกเป็นแอ่งหิน มีรากไม้อยู่ใต้น้ำ จึงอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ที่ไม่เคยชินกับพื้นที่อาจจะเกิดความผิดพลาดจนเป็นเหตุทำให้เสียชีวิตได้ในที่สุด เช่นเดียวกับลักษณะการตายของศพล่าสุดที่ยืนยันได้ว่าผู้ตายอาจจะดำหาปลาจริงแต่อาจจะดำเข้าไปในท่อส่งน้ำโดยไม่รู้ตัว เพราะช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเย็นทำให้แสงสว่างใต้น้ำมีไม่มากนัก บวกกับอุณหภูมิของน้ำมีความเย็น จึงอาจจะเป็นตะคริวและก็เสียชีวิตได้ ซึ่งตรงกับข้อมูลของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในการตรวจพิสูจน์ศพของผู้เสียชีวิตครับ
ขอฝากเนาะ พี่น้องชาวบ้านที่ ที่อยู่ในพื้นที่หรือคนต่างถิ่นต่างแดนที่มา ตรงห้วยลำกระชูก็ขอให้ศึกษาสภาพภูมิประเทศ เพราะว่ามันจะมีตรงลึกตรงตื้นก็ขอให้ ทาง ผู้ มาเนี่ย ได้สอบถามข้อมูลจากคนในพื้นที่หรือใน ท้องถิ่นตรงนี้ครับเพื่อที่จะได้ป้องกัน ในการจมน้ำเพราะว่า มัน มันไม่น่าเกิดมันก็เกิด เรื่องของคนจมน้ำเพราะว่าอย่างพวกผมเองก็ พยายามให้ความรู้แต่มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่อยๆ
ก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ครับ สำหรับเรื่องของความอาถรรพ์ที่ชาวบ้านเชื่อกัน เพราะที่ผ่านมาก็มีคนมาสังเวยบ่อน้ำแห่งนี้ให้เห็นอยู่ทุกปี เรื่องนี้จึงจำเป็นมากที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมของคุณผู้ชมเองครับ
แม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสรุปผลการเสียชีวิตของคนที่จมน้ำว่าเกิดจากตะคริว แต่ชาวบ้านก็ยังปักใจเชื่อนะครับว่าคนที่เสียชีวิตนั้นเป็นเหมือนตัวตายตัวแทนที่ต้องมาสังเวยชีวิตให้กับบ่อน้ำแห่งนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ คงไม่มีชาวบ้านคนไหนอยากให้ใครต้องมาเป็นตัวตายตัวแทน เพราะว่านั่นมันหมายถึงการสูญเสียคนที่รักในครอบครัวไปอย่างไม่มีอะไรมาแทนได้ครับ
โครงการสิงห์สร้างสรรค์คนทีวีปีสิบเอ็ด สัปดาห์ที่แล้วน้องๆจากภาคใต้ได้มารวมตัวกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเพื่อรับความรู้และคำแนะนำดีๆจากเหล่าวิทยากรมืออาชีพ และในสัปดาห์นี้เรามีบรรยากาศการอบรมในช่วงบ่ายที่เข้มข้นขึ้นมาให้ได้ชมกันครับ
สวัสดีครับ ผมจโรจน์ธนภัสสุภาวนาวิวัฒน์นะครับในช่วงโครงการสิ่งสร้างสรรค์คนทีวีปีที่สิบเอ็ดวันนี้ เรายังอยู่กันที่การอบรมรอบภาคใต้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันนะครับว่าวันนี้เหล่าวิทยากรแล้วก็พี่ๆจากโครงการสิ่งสร้างสรรค์คนทีวี จะมีเทคนิคอะไรนะครับมาแนะนำให้น้องๆ เพื่อที่จะไปต่อยอดในการสร้างผลงานนะครับกับโจทย์สร้างสุขให้สังคมส่งเสริมคนดี Beautiful Thailand นะครับไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
การอบรมในรอบนี้ทีมโปรดิวเซอร์จากรายการเรื่องจริงผ่านจอก็ได้มาถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานรวมไปถึงการแลกเปลี่ยนทัศนคติกับน้องๆในการสร้างสรรค์ผลงานตามโจทย์ที่ได้รับมา เพื่อจะได้สื่อสารกับคนดูได้อย่างเข้าใจและก็มีชั้นเชิงเลยครับ
เสียงดนตรีมันขาดหายไป เหมือนว่าสัมภาษณ์วนไปวนมา
ขนาดภาพขนาดภาพ
เราจะเอาข้อเท็จจริงตรงนั้นแหละมาเพิ่มกลเม็ดกลวิธีเพิ่ม ปมในการเล่าเรื่องการเชื่อมโยงแต่ละประเด็นเข้าด้วยกันอะไรเงี้ยเพื่อให้เรื่องราวมันน่าสนใจขึ้น
งานที่อยากเห็นก็คืองานที่ดูแล้วไม่หลับอ่ะ ใช่แล้วก็งานที่มันทำมาจากความจริงใจ
ครับ
ตั้งใจเวลาเราดูงานที่มันทำมาจากความจริงใจแล้วเราจะรู้ทันทีเลย เออมันมันมันแสดงออกด้วยภาพอ่ะ
ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นจากน้องๆที่เข้าร่วมอบรมในรอบภาคใต้กันต่อดีกว่านะครับวันนี้เรามีประเด็นอะไรอยู่ในหัวเราบ้าง
ค่ะตอนนี้ก็มีเป็นเขาเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้รวยแต่ก็เขาก็ทำเพื่อ เอ่อเพื่อส่วนรวม
จะตีโจทย์ในมุมมองของ นำเสนอบุคคลที่ มีจิตสาธารณะนะครับ
ให้สังคมเนี่ยมีแค่รอยยิ้มเล็กๆที่เกิดจากการทำอะไรของใครคนใดคนหนึ่งแค่นั้นเองค่ะแต่ว่ารอยยิ้มของเขาเนี่ยจะทำให้สังคมดูยิ่งใหญ่
พลังของคนทีวีรุ่นใหม่จะสร้างสุขให้สังคมได้อย่างไร ติดตามผลงานและร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาได้ ในรายการเรื่องจริงผ่านจอนะครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือบรรยากาศของการอบรมในโครงการสิ่งสร้างสรรค์คนทีวีปีที่ สิบเอ็ด รอบภาคใต้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะได้รับความรู้ดีๆ แล้วก็เทคนิคดีๆนะครับจากพี่ๆวิทยากรในการไปต่อยอดผลงานของน้องๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับแต่ว่าครั้งหน้าครับเราจะพาไปดูบรรยากาศกันที่ภาคอีสานน้องๆที่ภาคอีสานเตรียมตัวกันไว้ให้ดีๆเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะยกทีมลงไปถึงที่อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับผมจะโลธนภัทรสุภาวนาวิวัฒน์พร้อมน้องๆภาคใต้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ภาพจริงของคุณ เรื่องจริงของเรา ล้ออันตราย ภัยผู้ใช้รถใช้ถนน เรื่องจริงผ่านจอ